โอ้ยครับก็คือวันนี้เราจะมาแข่งรถกับพี่ youวายนะครับ ก็
วันนี้เราจะมาแข่งไอ้ส้มสว่าง
ใช่ครับก็คันนี้เลยสีส้มสองหวัง
อ่า ปั่นคันนี้นะ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเราแข่งกันเนาะแต่ว่าพี่พี่จะต่อให้นะเพราะว่าพี่จะซ้อนสองกับพี่จ๋อ อ่ะ เอาวะเฮ้ยพี่จ๋อมามาไอเสียงเสียง Nick ก่อน
Nick Nick
Nick มามาเฮ้ยเฮ้ยพี่จ๋อมามาเฮ้ยพี่จ๋อมามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยครับก็คือวันนี้เราจะมาแข่งรถกับพี่ youวายนะครับ ก็
วันนี้เราจะมาแข่งไอ้ส้มสว่าง
ใช่ครับก็คันนี้เลยสีส้มสองหวัง
อ่า เย็ด เย็ดเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปั่นคันนี้นะ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเราแข่งกันเนาะแต่ว่าพี่พี่จะต่อให้นะเพราะว่าพี่จะซ้อนสองกับพี่จ๋อ อ่า มีสิทธิ์ชนะไหม
น่าจะมีนะ
ห้าสิบห้าสิบเออแบบนี้มีลุ้นเนาะแต่ถ้าปั่นคนเดียวเราชนะแน่นอนตามตามที่ใครช่องใครแข่ง ที่น้องเคยแข่งใช่ไหม
ใช่
เออแต่อันนี้เราซ้อนสองซ้อนสองอ่าก็เดี๋ยวเรามาแข่งกันเนาะ โอเคอันนี้ช่องใคร
ช่องผมครับ
เดี๋ยวพี่พูดคนเดียวเลยนะ มา เราแข่งกันหน่อยแข่งสักกี่เมตรดี
สิบเมตรพอ
สิบเมตรเนาะ
เออไม่ไหวอ่ะต้องยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรเนาะ
อ่า
โอเค ยี่สิบเมตร อันนี้ครับ สักยี่สิบเมตรเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหม
เริ่มกันเลย
เอ้ยไป
ไป เดี๋ยวตากล้องไปรออยู่นู่นแล้วกัน โอ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็นี่เลยยี่สิบเมตรนะจากจุดนี้มาถึงนี่เอาสตาร์ทละ มาดูว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะ เรามาดูกันว่าใครชนะนะครับผมอืมบอกเลยว่าคนพูดก็ ไม่รู้หรอกจะใครนะ ไป โอ้โห อีส้มมาก่อนนะอีส้มมาก่อน จะยาตีขึ้นหลังมา โอ้แต่เสียงก็โคตรลั่น
สู้ไม่ได้ว่ะทุกคนหนักพี่จ๋อ พี่จ๋อโคตรหนักเลย เฮ้ยขับชิวๆเลยว่ะ แรงนะ
แรงใช้ได้เลย
เออใช้ได้ เฟี้ยวเลยอะ
เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมี สั้นๆแค่นี้แหละเออ
เอา เดี๋ยวพี่ว่ามันสั้นเกินไปไหมเดี๋ยวเราแข่งสองในสามไหม แบบสอง ไอ้มือตแข่งสามรอบน่ะ อ่า
อ่ะ
เนาะ
ครับ
พอเมื่อกี้พี่คิดว่าพี่น่าจะวิ่งได้นะ เดี๋ยวเราลองลองลองอีกรอบไหม เออ มา
ต่อ
แข่งสักสองในสามตอนนี้น้องได้หนึ่งคะแนนนะเออแข่งแข่งรถเล่นนะทุกคนแข่งรถเล่นแข่งชิวๆสบายๆนะ ก็ วันนี้อ่าน้องมาหาด้วยไงเอออยากให้น้องมีคลิปด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาแข่งกันเล่นๆนะครับชิวๆสบายๆใช่ไหมพี่จ๋อ
ใช่ครับใช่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 
เย้เย้ โอเค ใช้ได้ป่ะรอบนี้สู้ได้ป่ะ ดูจังหวะแล้ว เสมอกันนะอย่างนี้เสมอกันนะหนึ่งหนึ่งนะ
ได้ละครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอบสุดท้ายพี่จะให้ตัวขับพี่ขับนะ
น่านี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องอะไรนะ Nick Nick เออโอเคเดี๋ยวให้น้อง Nick แข่งกับพี่จ๋อรอบสุดท้าย
<laughs>
อ้าวตัวตัดสินเลยเด็กขับผมนะทุกคนทักทายคนดูหน่อย อ่าแค่นี้โอเคันั่งรถ
ครับคร บสวัสดีครับผม
อ้าว ได้พี่จ๋อขับเลยรอบสุดท้าย ว่า พี่ไม่ไหวแล้วพี่หนัก ตอนนักแจ็คโลนี่
ห้าสิบกิโล
โอเค โอเคแล้ว
ห้าสิบกิโล
ครับ
ไปเริ่มเหมือนเดิม
เออรอบรอบสุดท้ายนี่อันนี้เป็นรอบตัดสินนะโดนเดี๋ยวให้น้อง Nick กับพี่จ๋อแข่งกันรอบสุดท้าย ไป
จะไปเลยไม่ได้พื้นติ
อะไร
ของเก่าอ่ะ
ของเก่า ของเก่าพี่แต่กลับมา เอาวะเฮ้ยพี่จ๋อมาวะไอ้เสียงเสียง Nick วะ
Nick Nick
Nick มาวะเฮ้ยเฮ้ยพี่จ๋อหน้ามาเฮ้ยพี่จ๋อหน้ามา เฮ้ย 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 Nick มา Nick มาท้ายทิกท้ายทิกเดินท้ายทิกเดิน ท้ายมาโอ้โหพี่จ๋อไปโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ ต้นเราไม่มานะครับต้นเราไม่มาเท่าไหร่นะอีสมสมหวังนะเพราะว่ารถมันก็หนักด้วยเนาะน้องกาย
ใช่หนักมาก
เออ เฮ้ย เฮ้ย ให้เปิดดูรู้กันเลยปะ อยากเที่ยว เป็นไงพี่จ๋อ
รถจักรยานสู้ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นี่สู้ไม่ได้กับรถจักรยานเลยครับ
ซื้อไม่ได้
สู้ไม่ได้เลยครับ ชนะต่อหนึ่งครับชนะต่อหนึ่ง
เออ
อ่ะใครใครชนะนี่
ผมครับผม
เอ้ยดี
เออ ครับ
เอา
โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็แพ้พี่จอไปนะครับ ตอนแรกก็แข่งกับพี่ยูวายใช่ไหม
ใช่
เออ แล้วก็ รอบแรกชนะ
แต่มา เออ
เออ แล้วก็รอบสอง
รอบสองพี่ชนะ
ใช่ครับ แล้วก็
รอบสามให้พี่จอมาขับ
ให้ตัวครับ
เออเป็นตัวขับเป็นเด็กขับเลย
เออ ก็
ก็ชนะไปชิว
ครับ ก็คลิปนี้ก็พี่กายมาหาพี่วาย นะครับ <laughs> ไม่ยังไง
ๆแล้วก็แล้วก็มา มาเล่นอ่ะมามาใส่ถังมาใส่ถังให้พี่
อ่านี่นี่
ใช่
นี่มาใส่ถังนี้พี่ก็มาถ่ายคลิปหน่อยอ่า น้องก็จะได้มีคลิปลงด้วย
ก็
ไปไปคลิป
ก็คลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับ ก็เป็นคลิป ชิวๆไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ละ กดกระดิ่งให้ผมก็ด้วยนะครับ แล้วก็พี่จ๋อด้วยนะครับ
ครับผมใช่แล้ว
ฝากกดอะไรเหรอ
กดแชร์กด subscribe
ก็สครับ
นี่
สครับคืออะไรจ๊อ
อ่าสครับคืออะไรบอกเขาสิ
คือเราไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้
อ่า
ก็ไปแล้วครับทุกคน
ให้ไปกดกระดิ่ง
เจอกันใหม่คลิปหน้า